มาจ้าทุกคน
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาตำป่าใส่หน่อไม้ ใส่สะตอ แล้วก็มะละกอที่สวนของเราค่ะ วันนี้เราจะใส่กั้งดองค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นปูม้านึ่ง แล้วก็ดองน้ำปลาไว้ค่ะ เราจะใส่มะกอกด้วยนะคะ แล้วก็ถั่วงอก ผักบุ้ง ถั่วพลูค่ะ ทุกคน มะละกอที่สวนของเราเหิมแล้วนะคะ มะละกอเหิมๆ ตำอร่อยค่ะ มาจ้า มาตำค่ะ ตำ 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 ตำค่ะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างนะคะ เครื่องส้มตำอะค่ะ ทุกคนคงรู้แล้วเนาะ เคล็ดลับก็นั่นแหละค่ะ ใครชอบ ใครอยากนัวมากก็ใส่มาก อยากนัวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ <laughs> นี่ก็กั้งค่ะ เป็นกั้งดอง แล้วก็ปูดองนะคะ ปูนึ่งแล้วก็เอาไปดองค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สีสันอาจจะไม่จัดจ้าน แต่ว่ารับรองรสชาติดีมากๆ ค่ะทุกคน มาจ้า มากินด้วยกันเลยค่ะ
มาจ้าทุกคน มาจ้า มากินค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะทุกคน เอาแบบเป็นตำป่าเลยค่ะ ใส่กั้ง ตำป่าแซ่บๆ หน่อไม้ทุกคน อื้อหือ เกินบรรยายจริงๆ ค่ะ เกินคำบรรยาย ต่อ มะละกอเหิมค่ะทุกคน กรอบอร่อยมาก ตำป่าใส่หน่อไม้แซ่บ ไม่ผิดหวัง ตำป่าใส่ทุกอย่าง ผักบุ้ง เดี๋ยวปูเราจะแทะทีหลัง <laughs> หรือว่าทุกคนอยากดูแทะปูด้วย โอ้ย เส้นมันไปไหนหมด <laughs> กั้งค่ะทุกคน ทำไมมันแซ่บอย่างนี้ กั้งดองใส่ตำป่าก็อร่อยนะทุกคน ปูนี่เรานึ่งก่อนนะคะ นึ่งแล้วเอาไปดองน้ำปลา แซ่บแซ่บ หอม หอมน้ำปลา น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลค่ะทุกคน เคี่ยวนะ ใส่มะเขือเปราะด้วย หน่อไม้แซ่บๆ หน่อไม้ เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ ขออนุญาตกินต่อนะคะ บ๊ายบาย